แล้วบ้านตากะยายนะคะที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องลูกชุบ ก็เลยเพราะเป็นคนชอบกินลูกชุบก็เลยตามมานะคะ อยู่จังหวัดปทุมธานีเนี่ยตรงนี้ใกล้กับวัดลำโพเลยมาจึ้งนึงนะคะ ก็คือเจอเลยคาเฟ่บ้านตากะยาย ไปดูกัน
เมื่อเข้ามาข้างในแล้วนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกแบบ สะอาดสะอาดนะคะ เรียบร้อย แล้วก็อบอุ่นอบอุ่น น่ารักน่ารักนะคะ มีความแต่งสีขาว บวกกับไม้ บวกกับสีชมพูค่ะประตูเข้ามานะคะ
เมื่อเราเปิดประตู
เราก็เลือกนั่งก่อนได้เลยค่ะว่าจะนั่งตรงไหนนะคะ เมนูเขาก็จะมาวางไว้ให้ที่โต๊ะนะคะ แต่ส่วนถ้าเราจะสั่งน้ำเนี่ยต้องไปที่เคาน์เตอร์ค่ะ นี่พอขวัญเข้ามาก็รีบถามหาลูกชุบเลยค่ะ ก็เหลือแค่กล่องสุดท้ายค่ะ ในส่วนของเค้กนะคะ ขวัญว่าก็มีให้เลือกหลายรสนะคะ ก็อยู่ราคาจะอยู่ประมาณที่สัก 70-80 ราคาประมาณนี้ค่ะ และนี่ค่ะ ดูค่ะ วุ้นมะพร้าวเขาทำซะสวยเลย ใครจะกล้ากินคะเนี่ย มาในส่วนของเมนูค่ะ เปิดมาหน้าแรกค่ะ ก็จะเป็นพวกเมนูส้มตำนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ 39 บาทค่ะ ราคาก็เป็นมิตรอยู่นะคะ อาหารว่างก็แบบ 50 60 70 อะไรอย่างนี้ค่ะ ถ้าเป็นอาหารพวกจานเดียวก็เนี่ยเริ่มต้น 69 บาท 60 70 80 เนี่ยค่ะ ราคานี้ถือว่าใช้ได้นะคะ ราคาไม่แพง ถ้าเป็นกาแฟค่ะ ก็อยู่ในช่วง 40-60 บาทค่ะ อย่างเป็นชาดำอะไรเนี่ยก็คือเริ่มต้นที่ 40 บาทนะคะ ชาไทย 40 สมูทตี้อะไรเนี่ยคือ 85 นะคะ น้ำส้มคั้น มีโกโก้ โอ้โห เมนูน้ำนี่ออกแนวเยอะนะคะ มีเยอะแยะเลยอะตัวเลขที่ออกค่ะ 6 รายการนะคะ ก็เป็นเงิน 541 บาทค่ะ สำหรับมื้อนี้ มาแล้วค่ะ น้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ก็เนี่ยมีวุ้นมะพร้าวให้มาด้วย ตอนแรกก็งงๆว่าอะไร แต่ว่าสวยเหอะ สวยจนไม่กล้ากินน่ะ ก็จะบอกว่าตัววุ้นมะพร้าวเขาอร่อยมากๆเลยนะคะ สำหรับแก้วนี้ก็คือ 75 บาทค่ะ นี่แหละค่ะ กินแบบเลอะเทอะที่สุดแล้วค่ะ สำหรับจานนี้ค่ะ คือยำรวมมิตรนะคะ รสชาติแซ่บมากค่ะ จัดจ้านที่สุดเลยนะคะ ชอบชอบชอบ ขวัญว่าร้านนี้เขาคงเด่นเรื่องยำนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าขวัญไปลองส้มตำดีกว่า เพราะว่าส้มตำเขาไม่ให้นั่งทานในห้องแอร์นะคะ ให้ออกไปทานด้านนอก ดีใจมีตีนไก่ด้วยนะคะ ชอบกิน มีไส้กรอก มีหมูยอ มีปลาหมึก มีกุ้ง มีหมูสับนะคะ อุ้ย อร่อย อร่อย อร่อยมากๆ จานนี้เป็นผัดไทยกุ้งแม่น้ำค่ะ 149 บาทนะคะ ถ้าใครชอบผัดไทยสไตล์แบบแฉะๆนะคะ ก็จะ รสชาติเขาก็จะประมาณหวานๆนะคะ แล้วก็บีบมะนาวหน่อยก็หวานๆเปรี้ยวๆ ก็อร่อยดีค่ะจานนี้ ในส่วนของเส้นก็คือเหนียวหนึบค่ะ ระวังติดคอนะคะ จานต่อไปเป็นข้าวหมูกระเทียมค่ะ 69 บาทค่ะ ไข่ดาวก็เพิ่ม 10 บาท จานนี้จะไม่เค็มนะคะ ถ้าใครชอบเค็มก็มีพริกน้ำปลามาให้ค่ะ มาถึงไก่นิวออร์ลีนค่ะ 8 ชิ้นค่ะ 159 บาทค่ะ ข้าวจบมาต่อหวานกันบ้างค่ะ กับเรดเวลเวทนะคะ ชิ้นนี้คือ 85 บาทค่ะ ตัวเนื้อเค้กก็มีความนุ่มค่ะ แล้วก็หอมหอมค่ะ ส่วนกล่องนี้ค่ะขวัญจะซื้อกลับบ้านนะคะ ก็คือวุ้นลูกชุบค่ะ 100 บาทค่ะ ก็หวานหอมเย็นชื่นใจดีค่ะ เหมาะกับอากาศร้อนๆตอนนี้เลยค่ะ ส่วนกล่องนี้นะคะเป็นลูกชุบเฉยๆค่ะ 139 บาทค่ะ เหลือ 1 กล่องสุดท้ายค่ะ เกือบอดกินแล้วค่ะ ถ้ามาช้ากว่านี้ ตัวเนื้อถั่วเขาเนียนนุ่มดีนะคะ แต่ว่าจะไม่มีกลิ่นแบบอบควันเทียนนะคะ ส่วนของวุ้นเองก็ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปค่ะ ความหวานก็กำลังดีเลยค่ะ อิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวขวัญพาออกไปเดินเล่นด้านนอกค่ะ
ด้านหลังเป็นน้ำ นี่เป็นครอบครัวครอบครัวเนอะ มีเด็กทุกโต๊ะเลย <laughs> ก็มันจบอะนะ จบในร้านเดียว กินของคาวด้วย แล้วก็ขนมต่อเลย แล้วก็ขนมเยอะ ขนมก็อร่อย เขาขึ้นชื่อเรื่องลูกชุบ นะ เราตามมาเพราะว่าเป็นคนชอบกินลูกชุบ เดินไปพาไปดูตรงส่วน outdoor นี่เราอิ่มแล้วเนอะ เราเดินย่อย ร้านก็ไม่ได้ เล็กไปหรือใหญ่ไปเนอะ แต่ในส่วนของห้องแอร์ก็มีแค่ไม่กี่โต๊ะ 10 ได้ไหม สัก10 โต๊ะ แอร์เย็นสบาย อาหารก็อร่อยนะคะ อันนี้ส่วน outdoor คือถ้าเกิดว่าจะกินส้มตำ ถ้าแนวส้มตำเนี่ย ต้องมานั่งกินข้างนอกเท่านั้น ห้ามกินในห้องแอร์นะคะ เขาก็จะมีเมนูเฉพาะของห้องแอร์ว่ากินอะไรได้บ้าง ซึ่งส้มตำไทยเมื่อกี้เห็นราคาแค่ 39 บาทเองอะถ้าเป็นแนวแบบส้มตำยำตำนู่นตำนี่ตำผลไม้ก็อยากกิน สุดท้ายให้ออกมานั่งข้างนอกตอนช่วงนี้ PM ก็เลยไม่อยากออกมานั่งข้างนอก ก็เลยกินข้างในก็เลยเลือกกินได้แต่อาหารที่เขาบังคับให้กินเท่านั้น <laughs> แต่น้องบอกว่า ฝุ่นไม่ค่อยมีหรอกครับ ที่มีน่ะ ยุง <laughs> ยุงเยอะ <laughs> นี่เนี่ยนี่คือส่วนของ outdoor นั่งก็ร่มรื่นดีนะ เพราะตรงนี้คืออะไร ต้นมะม่วงเต็มไปหมดเลย อาหารคาวอร่อย ขนมก็อร่อย เค้กมีเยอะ แล้วก็ราคามิตรภาพดีด้วย เพราะว่าขวัญสั่ง Red Velvet มานี่คือแค่ 85 บาท คือถ้าเป็นร้านอื่นๆที่แบบอร่อยในระดับแบบเท่าๆนี้นะ ก็100 กว่าแล้ว อันนี้ 85 บาท ราคามิตรภาพนะคะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเดินไปดูด้านหน้ากันค่ะ
เขาก็มีเนี่ยสวน เล็กๆน่ารักด้านข้างของร้านก็ตรงจากโต๊ะที่เรานั่งตรงนี้ก็มองออกมาก็เป็นมุมนี้ฟึ้ง ตรงนี้มีแก๊งแคคตัสอยู่ในนี้ อันนี้ออกดอกแล้วน่ารัก น่ารัก มีดอก น่ารักเชียว อาหารเขาอร่อยดีนะ คือแบบแนวจานเดียวจานเดียวใช้ได้เลยอร่อยเลย ขนมก็อร่อยนี่เราซื้อวุ้นกลับบ้านเนอะวุ้นอะไรวุ้นลูกชุบกลับบ้าน1กล่อง100บาทแล้วก็ลูกชุบอย่างเดียว139บาท เอ๊ะถูกเปล่าวะหรือสลับกัน เออใช่139บาท นี่มาแนวครอบครัวครอบครัวนี่ดีนะเพราะว่า ก็ทุกโต๊ะเป็นครอบครัวมากินกันนั้นเลย อบอุ่นอบอุ่นเนาะร้านเนี้ย
ที่จอดรถเพียบค่ะ
ก็ นี่แหละคาเฟ่บ้านตากะยายนะคะจังหวัดปทุมธานีก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะเพราะว่าขวัญก็เชียร์นะอาหารอร่อยขนมก็อร่อยด้วยนะคะ
เปิดตั้งแต่ 7:30 นจนถึง 6 โมงเย็นนู่นป้ายอยู่นู่นนั่งอ่านตามนะคะก็สำหรับวันนี้ <laughs> ไปก่อนนะคะบ๊ายบายมาอุดหนุนอีกนะคะบ้านตากะยาย บ๊ายบาย